อืม เขาจะไปทั้งคนเขาจะไปให้น้อง อืมเขาไปให้น้อง อืม
อืม อืมทิมเออไปไปบัดนี้นี่
<laughs> เอา
เอาน้ำมาทิมลูก
อุ้ยแม่นให้เนาะ <laughs> ดึกผักใส่แกงไม่ค่อย
เอาน้ำมาทิมเอาน้ำมาทิม เอามาทิม
เพชรมานี้เลย เพชรมานี้สีสุดา ได้สิได้กิน โยนใส่ผัก
กระเป๋ายา รับเออ รับกับของยา
อันนี้อะไรลูกเนี่ยอันนี้อะไร น้องน้องพี่พลอย นี่อะไรคะน้องเพชรเอาติดติดเลยไป อืมไปติดเลยนะ เออไปติดผนังคนล่ะ อย่าจะจะกินเกิน
มือมาแนบกันดีๆนะ
อืม เดิน จ้า
โอ้ย
อืม เออน่ะ ภาษาเด็กเด้อเด็กเด้อพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเขาก็มีสิล่ะ เขาก็สีห้องเขามีความสุขเขาไม่เป็นอะไรเขาก็จะร้องกรีดกราด เห็นปะอ่าเห็นไหม อืมอืมอืม เขาร้องเขาร้องเสียงดังแบบมีความสุขนะคะ อืม คันเขาบ่สำบายเขาจังไห้พี่น้อง ฟังฟังเสียงห้องดีกว่าเสียงไห้เนาะ เสียงไห้เขาบ่สำบายตัวเขาโอ้เขาเป็น อันนี้เขาแบบสบายตัวเขาก็จะร้อง ไหนไหน ไหนหัวเราะทำยังไงหัวเราะสิหัวเราะสิ หัวเราะ
ไม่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 พี่เพชรไม่เอาออก
นี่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  ยาย นี่ไงนี่ไงยายจะพาทำนี่ไงหัวเราะ มือเออมือปิดปากด้วย
ไม่ค่ะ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 ไม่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  ไม่
ยัน ให้กินนังจีเลยบ่แม่ <laughs> ขวดมากันจากมิ้นมาเดี๋ยววันนอนลามเดี๋ยวแม่แต่แล้วก็ดิกอกเลยนะ เดี๋ยวเอาแก้วมาให้เราเนี่ยมันจังเราจังกินได้ อืม
มันเสียกำลังหมูแต่แต่เลย
เออเตอะจริงจริงอะดึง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 จริงดึงดึงอะดึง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 
จังมาไปเลยสอดมากเนาะจังกินแล้วจังกินบ่มีหมองลงแหย่กันลง
ไอ
เขา
อ่า
แหย่ก็ลงท้องอยู่นะ
พี่พลอยทำอะไรลูก พี่พลอยทำอะไร
พอดีแล้วเรามาก็ย่อยพอดี
ไหนไหนพี่มาดู
ตัวสีหมกปูใส่หม้อ
ขอขอ
เพราะว่าสิปิ้งเอาปลาอยู่
เต สวัสดี
อ่ะนวดนวดนวด
หัวเราะทำยังไงลูกหัวเราะสิ ปิดปากด้วยเวลาหัวเราะ โอ้ยไอจน
อิ่มหรอบ่ยายแตนไม่ยายกินไป
อิ่มเหรอ
ไป
เก็บอิ่มเหรอเอ้ยบีเสียว ดึงหูกัน ได้จัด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 ขันเขียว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 คนนะ ขันเขียวคนขันเขียวคน บ่อยคนกัดตากัดกัดกัดขันกัดกัด
บอย บอยเอ้ยเพชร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 
ว้าย มากัดยาย
เพชรเพชร
มากัดยายเหรอกัดยายเหรอ
เอิญน้องเพื่อนเพชรเพชร
กัดยายเหรอ หนูหายหรือยัง ฟังก่อนหนูหายหรือยัง หนูหายหรือยัง
หายแล้ว
หนูหายหรือยังลูก หนูหายไข้หรือยัง หายยัง
เอาไม่ยัง
อู้จัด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 
แมว
ว้าย
พี่พลอยอะไรอยู่เท้าน่ะ นี่ยังนี่
มันนี่ก็จะยืดสูงขึ้นอีกแต่วัน
รูปไปละบูบู
อ่า
บูบูไหนเอามาพี่มาดูชี้
บูบู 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 กินข้าวแล้วก็กินอีกเทียนึงไหม อ๋อก่อนอาหารหลังอาหารไป กินน้ำเยอะๆ ไม่กินยา ไตจะได้ไม่วาย เอาผู้ใดเอานี่มาติดขาย่ายนี่ เนี่ย นะ ใครติด เออไม่ออก ออก มามา ออกออกแล้ว ออกแล
เออ้มันสิคะมันสิคะอันโอออกมาเลยที่ไหน
ว ไม่เอานี่ โอ้ยอันนี้ติดเหรอโอ้ยอันอันนี้ออกเหรอ นี่
ไหนมานี่
อันนี้ออกป้ายชื่อออกเอาติดให้หน่อยลูก ข้างนี้จะว่าแดง ติดไปโดนไร
เอามาไว้เอามาไว้เอามาไว้เอามาดิญาติดึกไล่กาไล่กา เอามาญาติไล่กาเร็ว
บูบูแล้วน้องเพชร
ไล่กาก็อึ๊อึ๊
ไล่กาเลยแมวแมวไล่แล้วคุณ
ไล่กา
บูบู
ไปแล้วคุณ
บูบู
ไปแล้ว
นกไปแล้ว
เออบูบู เออบูบู เฮ้ย บูบู ไหนมานี่พี่มาพานับสิ โอ้ลูกข่อย บู
เอามาหยาเบิ่งกันนะห่ยาเบิ่งก็ดู
หนึ ง สอง สองบายบายโอ้ บาย
ไป
สามมาละ อี
ไงเนาะโอ้ย
เออมามาเช็ดหมกเอาช่างมูกช่างมูก
ไงเป็น ไงขึ้นมานี่มันเป็นสาว
เอาช่างกี่มูกช่างกี่มูก เพลงไหน เออเอาอีกลูกเอาอีก
อ่า ถึง
เวลาใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวบ่นี่
เออไปไปไป
ใหญ่ขึ้นมากับเป็นสาวเหรอย่า
ใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวบ่ไป
มือนี่เนี่ยคิดติดกันเนี่ย
บายบาย
เออเนี่ยคือดีดีน้องเพชรน้องพลอย
พี่พลอยเอาน้องเพชรตัวนี้พี่พลอยพะนะโอ้ย น้องเพชรยืนอยู่น้ำลูกนี่พี่พลอยพะนะเอื้อนเขา
จำว่าได้ได้อยู่
เออ มือ
ไอ้มัดไอ้มัดห้างไปจากมือสี่หามือ จำว่าได้คือเก่า
บายบายจังไหนอยู่น้ำกันอยู่คนละบายบายจังแยกกัน
อยากไปกันเลย
โอ้ยมือหน่อยๆเนี่ยสะดุ้งเลย มือมันนี่พี่มาถ้าเพชร
หายไวๆเด้อคนเก่งค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณทองใบยกโป้ให้อีหลาขอบคุณหัวใจคุณประภาพร ขอบคุณนะคะ
อ่ะทักทายทักทาย
เมื่อวานเมื่อวานนี่คอย คอยเอาน้องพลอยเขาไปล้างหน้า บ้านนี่ล้างหน้าเลยว่ายืนนี่นี่ก่อนย้ายไปเอาผ้าก่อนมานะถือผ้ากลับมาน้องพลอยมาพี่น้องเพชรย่างไปไปรูปหน้าเอาคือบ่มีหน้า
เช่นกันแหละมันจะของยังหลวง
มันเนี่ยเขาย่างสลับกันไหม
เออ
เออ เอา น้ำน้ำคือบ่มีอยู่หน้าไหนว่าสันว่าโอ้ยว้าเลยหัวขวนเจ้าของ
เอาเอาไม่ยังอ่ะเอาไม่ยังอ่ะ
เพื่อนโจ๊ะจริง
ดึงดึงดึงเลยดึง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 
ๆเอาเอาเอาทำยังไงทำยังไงรูดรูดรูดเสาทำยังไงทำให้ดูสิยายสอนฮึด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  นี่ไงนี่ไงฮึดฮึดเอารูดรูดก่อนฮึดฮึดจริงจริง
แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโก
ฮึดจริงจริง เฮือน เฮ้
โอ้ย
ลืมหัวชีลืมหัวช
ก่อนดิ
เออ
ี
เดี๋ยวเดี๋ยวกบเขียวกบเขียว
แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกลืมหัวชีลืม
เต้นทั้งสองเลยเลยพี่น้อง อ่ะ อ่ะ เออหมดสิบเออ เจ้าเข่ากล้องของกันสองเออลูกหมูสิบโอ้น้องน้องเออเอาไหมเอาไหม
แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโจคือคักแท้โนอายลืมหัวชีลืมหัวช
เออเออ เออ เออเออเออ เอี อ ลืมหมดสิบของแม่
อะไรนะ ไม่ไม่ติ
โอ้ยเก่งหลาย
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนมันยกสองมือไปเลยสิขาที่มันนะ
เออยกสองมือบ่ได้ยกมือเดียว อ่าส่งดาวให้หนูแล้วขอบคุณค่ะ
ขาย่าดูขาย่าโอ้ดูว่าได้แล้ว
เอาไม่ไม่แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกลืมหัวจิบ
ไม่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 เอาไม่ เออ ถ้ากันกันลืมโอ้ยไม่ยังกับลูกละ
เฮงเฮง
เฮงแง้ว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 
แย่งให้งามอ่ะ
เป็นจังชายสอง สองสองนะครับ
อ่า เอาไหมไหม
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนโอหุ่นป
มาลัยต้องเข้าแล้วค่ะ
ดาละโกเรื่องหัวชีพเรื่องหัวชีพเอ้ยจะมากลุ่มใส่ด่าเขาไปนั่น
เออเออละนาย
เอาไหม
ลืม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 หูดซิบลืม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 หูดซิบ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 
อะแอะแอะแอะใช่ออกมาอีหยังอยู่ในปากคายออกมาเลย แสงจันทร์ฉายส่อง
โอ้
จะได้จะมาเห็นของแถมก็เจ็บ มายืนตัวในของแถม
ไอ้ ตดใส่กากใส่เนี่ยมันตดใส่กล่อง น้องเพชร
ไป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 
โอ้โอ้โอ้ตาสลอ
แสงจันทร์ฉายส่อง
จ้าเอายายจิตเป่าให้ หาย
เอาตบมือ
ยายาเป่าให้หน่อยโอ้หายเอาเป่าเป่า
โอ้มันเป่าเขาตู้บ้างมัน
โอ้โอ้โอ้
โอ้มันแดงแล้วตัวนี้เอาถือยังละแม่ก็แดง
ป้ายไงป้ายชื่อไงเอาออกคุณหมอออกให้แล้วนั้น
เอามามาค่ายออกมา เออโอ้
ให้แงงให้งามแน่เร็วเต้นให้งามแน่เร็ว
เฮงเงงเฮงงามเฮงเบิ่งเฮงงามเฮงเจ้าเฮงเจมได้ใจเถอะน้อง
เห็นเมื่อ
เฮงเงง
ออกอีกแล้วมัด
อ่า
พี่พี่เฮงงามไอ้อยากสิถามมาในหัวใจไม่ไผ่ละบอหันมาทางนี้หันมาทางนี้อะเฮงเงง
อ่า
เฮงงามเฮงเบิ่งเฮงงามเฮงเจ้าเฮงเจมได้ใจเถอะน้อง เฮงเงง
ยายังมามัดไว้ไปเพื่อเอาออกให้จะไป เออมันออก
แสงจันทร์ฉายส่อง อาแสงจันทร์ฉายส่อง
เฮ้ยปากเพิ่น
แสงจันทร์ฉายช่อง บ่บ่ส่องนี่คนลงคนมันแสงจันทร์ฉายช่อง
ให้เฮาให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคาย อายเชียงลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ่อ บุญบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อายคงลืมไหลปล่อยให้น้องรอ
อย่าเฮ็ดกัน
ออกพรรษา
หยุดหยุดหยุด
โอ้โห ว่าสิมาพ่อ ปล่อยให้น้อง
มือเดียวกับว่าโสบ่คอยนี่มือเดียวมันนี่มันนี่ยามัดหน่อย
ปล่อยให้น้อง
มาพี่มาพาไปหาคุณหมอมา
รอ
เอา เอาติดไม้เนี่ยไป
จะพาไปหาคุณหมอบรรณเรียนที่ที่
ไปเอาที่มันเอาติดไม้เนี่ยมันออก
ยายส่งยายบีบ่มีหัวเลยนะ
ไหนพี่มาดูสิไปดูปลาไปดูปลาไปดูปลา
อย่าดึงเด้อสองคนอย่าดึงเด้อ
ไปดูปลาไปดูปลาไม่ไม่ไปก่อน